ดราม่าสนั่นครูไพบูลย์สร้างละครคุณธรรมไม่อายตัวเอง นี่หรือละครคุณธรรมเล่นออกมาได้ไม่อายตัวเองดราม่าสนั่นครูไพบูลย์สร้างละครคุณธรรมถูกโซเชียลถล่มตรงจุดนี้ทำได้อย่างไงชาวเน็ตวิพากษ์วิจารณ์ตั้งคำถามต่างๆนานาครูไพบูลย์ทำละครคุณธรรมทางช่อง ยูทูป เจอดราม่าวิจารณ์สนั่นเมินปล่อยตอนที่2ออกมาอีกดราม่าอีกติดโพเจ้าพ่อดราม่าทำอะไรมักได้กระแสวิพากษ์วิจารณ์ตลอดครูไพบูลย์แสงเดือนและสามีนักร้องลูกทุ่งดังกระต่ายพรรณนิภาล่าสุดโดนชาวเน็ตวิจารณ์อีกเมื่อคุณไพบูลย์และกระต่ายทำละครคุณธรรมในช่อง YouTube ของตัวเองงานนี้ครูไพบูลย์แสดงเองเนื้อหาประมาณว่าเป็นคู่รักวัยเรียนในวัยนักศึกษาและโดนแฟนนอกใจปรากฏว่างานนี้ไม่วายมีชาวเน็ตเข้ามาดราม่าต่างๆนานาทั้งในโพสต์ของกระต่ายและใน YouTube ประมาณว่าทำไมถึงกล้าทำละครแนวนี้ไม่นึกอายเจ้าของหน่อยหรอละครแนวนี้ถูกตรงคาแรคเตอร์และนิสัยส่วนตัวครูแล้วใช่ไหมครับตัวเองยังทำไม่ได้ทำไมถึงยังกล้าแสดงคุณธรรมว่างั้นไม่รู้สึกอายหน่อยหรอเป็นต้นล่าสุดครูไพบูลย์ไม่สนดราม่าปล่อยละครคุณธรรมตอนที่2ออกมาอีกต่างหากชื่อเรื่องธาตุแท้ไม่วายก็ยังเจอดราม่าว่าก๊อปเขามาอีก